สวัสดีค่ะเพื่อนคนวันนี้พี่อ้อน จะนี่นะคะ จะเปิดกลุ่มปากกาแล้วก็ เทสลองเขียนด้วยนะคะเพื่อนทั้งหมดในนี้เลยแล้วก็ที่ซื้อมาใหม่ด้วยนะคะ นี่มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยว เดี๋ยว มีอะไรบ้างเนาะ <coughs> ให้ดูของ Faber Castell กันก่อนนะคะ นี่ มีอยู่สองแบบนะคะเพื่อน สองแบบนะคะ นี่ แบบฝานะคะเพื่อนของ Pentel แบบนี้นะ อันนี้แบบกด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทดสอบให้เนาะ อันนี้ก็ จำชื่อยี่ห้อไม่ได้ค่ะเพื่อนแต่เป็นยี่ห้ออะไรแต่ว่าเคยใช้ตอน สมัยประถมค่ะเพื่อนซื้อบ่อย มันแท่งประมาณอยู่ห้าบาทได้มั้งคะ เพื่อน ใครที่อยู่มปลายมต้นนะที่เคยใช้ เคยใช้ยี่ห้อนี้เปล่า เดี๋ยวทดสอบให้ที่หลังปิดท้ายเนาะ นี่ ของ Faber Made ค่ะ นี่ก็ของ Inkjoy ค่ะเพื่อน ไปได้ก็ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋ออันนึงใส่เปล่า <laughs> มันมีอยู่สองสีนะคะเพื่อนสีชมพูสีม่วง สีชมพูนะเราใส่กระเป๋าไปแล้วค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็ ของ ไม่ใช่ของทาซ่านะคะเพื่อนเออของ Paper Mate เหมือนกันค่ะ ทดสอบให้หมดเลย นี่ปากกาแท่งยาวนะคะเพื่อน อย่าลืมซื้อมาลองใช้แล้วก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะช่องไมโครดิโก ดอท คอม นะคะเพื่อน ที่ทำ ลงคลิปให้แน่ๆเยอะให้ดูกันเลย อีกตัวนึงคล้ายๆแบบนี้นะ มันยาวอยู่บ้าง อืม เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเลยติดหรือไม่ติด เส้นคมชัดลื่นหรือไม่เดี๋ยวให้ดูเลยเนาะ แล้วก็ ของเฟเมอร์เมดค่ะ นี่ จากเซเว่น สามแท่ง อันนี้ปากกาที่สั่งมานี่จะไม่ทดสอบให้นะคะเคย ทดสอบให้แล้วที่เคยรีวิวบอก ไว้แล้วนะคะเพื่อน ก็ใช้ดีบ้างเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีเนาะ ได้รู้เพราะว่าอันไหน ใช้ดีกว่ากัน นะ ของทำ อิงจอยค่ะเพื่อนอิงจอย นี่ เดี๋ยวจะทดสอบ อันนี้ ใช้ไม่ได้นะคะเพื่อน โอ้ พังแล้วค่ะเพื่อนใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ปากกาอันเล็กนะคะเพื่อน นี่ เดี๋ยวจะทดสอบเลยนะคะ ก็แค่สองตัวนะคะเพื่อน